เหนือ เดิมๆส่วนใหญ่ภาคเหนือเขาจะปลูกไว้เป็นแนวรั้วแนว แบบ เป็นหลักแนว พื้นที่ทำกินนะครับ
ค่ะ
ปลูกเป็นพื้นที่ทำกินแล้วก็ หลังๆจาก ใช้ประโยชน์จากแนวพื้นที่ทำกินแล้วก็ชาวบ้านเขาก็เอาผลไปทำไอ้ สกัดเอาน้ำมันมาใช้จุดแทน ตะเกียงแทนอะไรนะครับเมื่อก่อนสมัยโบราณนะครับ
เขารู้ได้ยังไงอะคะว่ามันมีน้ำมัน
แล้ว คือคนโบราณเขารู้สืบๆกันมาว่า ผลของมันเนี่ยมันจะมีน้ำมันอยู่
อืม
เดิมจริงๆนะเขาจะเอาไปนึ่งเอาเมล็ดมันเมล็ดจากในผลแก่ ไปนึ่ง แล้วก็เอามาประคบ ทำด้วยหนังสัตว์
อืม
เอาหนังวัวหนังควายนะมันหนีบแล้วก็ใช้ค้อน
ค่ะ
ใช้ลิ่มเนี่ย ทำให้มันหนีบเข้ากัน หนีบเข้ากันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ให้น้ำมันมันออกมาแล้วเขาก็เอาไปใช้แทนไต้ แทนตะเกียงเมื่อก่อนนะจุดไต้
อ๋อ
สบู่ดำ ในผลมันจะ เป็นพวงนะครับผลจะเป็นพวง อันนี้นี่ผลเล็กนี่มันกำลังจะผลิดอกครับ ดอกมันจะมีเกสรตัวผู้และตัวเมียในดอกเดียวกัน
มันจะออกดอกช่วงฤดูไหนอะคะ
ออกดอกช่วงฤดู ต้นฝนต้นฤดูฝนคือประมาณพฤษภาปลายพฤษภานะครับ
อืม
ก็ มันจะออกดอกสองรุ่นครับ ปีหนึ่งออกดอกสองรุ่น แล้วก็ลักษณะออกเป็นช่อเป็นพวงนะครับอย่างนี้สมบูรณ์หน่อย
อืม
ช่อนี้
ค่ะ
ก็จากที่ศูนย์ของไข่นี่จะมี8 สายพันธุ์นะครับที่รวบรวมไว้พันธุ์ตากฟ้าพันธุ์กาฬสินธุ์พันธุ์ดอยสะเก็ด พันธุ์บ้านธิ พันธุ์หงสาพันธุ์มาจากลาว
แล้วตอนนี้เราทราบยังคะว่าพันธุ์ไหนให้น้ำมัน
นี่ ให้น้ำมันนี่ไม่ต่างกันครับ
เยอะไหมคะ อืม
แต่ต่างกันตรงผลผลิตอาจจะเป็นเพราะ ไอ้ความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วย ที่ผลผลิตมันให้ต่างกันนะ ครับความอุดมสมบูรณ์ของดินเดิมมันนะ
อืม ค่ะ
ครับ ขณะที่ให้ปุ๋ยเท่ากัน แต่ผลผลิต ต่างกันไม่มาก
ปุ๋ยนี่เราให้ปุ๋ยแบบปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยคอก
ปุ๋ยให้ปุ๋ย เคมีผสมครับ
อืม
เคมี สูตรเสมอกับ46ครับ
สุกเสมอ
สูตรเสมอคือ15 15 15 3ตัว
อืม
แล้วก็46นี่มันเป็นยูเรียคือบำรุงใบ
อืม
ผลหนึ่งมันจะมีอย่างต่ำ2 ถึง 3เมล็ด ผลหนึ่ง
ค่ะ
มันจะมี2 ถึง 3เมล็ดแล้วก็ ประมาณ 1,200 เมล็ดมี1 กิโล
1,200เมล็ด
เมล็ดในมันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผลที่จะให้น้ำมัน จริงๆมันเลยระยะ ผลแก่คือสีเหลืองแล้วมันจะออกดำค้ำๆนะครับ
เราต้องให้ดำคาต้นอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ครับแล้วไม่คือประมาณเหลืองกว่านี้อีกหน่อยก็เก็บได้แล้วครับ
อ๋อเหลืองแบบส้มๆโอเค
เก็บต้นเลยครับได้
เก็บต้น
ถ้าเก็บทันนะเก็บคาต้นได้เลย
อ๋อ
เก็บไปใช้ได้เลย ใช้หมายถึงเอาไปตากก่อนนะครับตาก
ตากแดด
แดดแล้วก็เอาไปแกะเอาเมล็ดมันออก
แล้วเราต้องตากแดดยังไงจนเห็นว่ามันใช้ได้ค่ะจนแห้ง
ตากแด ดก็คือสมมติว่าแกะเองแล้วเนาะ
ค่ะ
แกะแล้วจะได้เม็ดสีดำ จะได้เมล็ดสีดำ
อืม
แล้วก็เอาไปตาก ประมาณ2 วัน 2 วันก็ใช้ได้ คือถ้าเก็บไว้นานกว่านั้นน้ำมันมันจะไม่ค่อยออก
แล้วเราสามารถอบได้ไหมคะไม่ได้ต้องตากแดดอย่างเดียว
ตากแดดอย่างเดียว
อืม
คือกรรมวิธีที่ง่ายตากแดดอย่างเดียว
อืม
ผลหนึ่งอาจจะมี2 หรือ 3เมล็ด
อ๋อนี่ไง
ครับ
เราเอาเฉพาะเมล็ดไปตาก
เอาเฉพาะเมล็ดไปตาก
มันแกะง่ายนะนี่
แกะง่ายครับ คือมันจะเป็นกลีบๆของมันเลย แกะง่าย
อืม
ไปตากได้2-3 แดด2-3 แดดคือ2-3 วัน
อืม
ก็เอาไปบดอัดบีบอัดเอาน้ำมันออกได้ละครับ
อืม
ถ้าเราเก็บแก่มันก็แก่ยากหน่อย เก็บผลแก่อย่างนี้นะ มันจะ มันไม่ค่อยแตกนะครับ
นี่มันเน่าหรือเปล่า อ๋อมันไม่มีแล้วอ่ะอ๋อ
มี ครับ ผลแก่ก็มี
แต่ดูเหมือนเม็ดจะไม่ค่อยสมบูรณ์หรือเปล่า
มัน สมบูรณ์ครับ
อืมสมบูรณ์
ปกติมันไม่ค่อยมีโรคแมลงรบกวนนะครับ ดีกว่า
เป็น2 วัน
ปึง
ใส่ให้เต็ม
เต็ม
ไอ้ขนาดตรงนี้มันแล้วแต่หรือเปล่าคะว่ากระบอกเนี่ยจะรับ ปริมาณได้กี่กิโลหรือว่า
แล้วก็
ปิดทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังอะ
ครับ นี่ทองเหลืองปิดนี่ทองเหลืองปิดทองเหลืองเพื่อ
ทองเหลือง
ที่ใช้ทองเหลืองเพราะมันไม่เข้ากันอยู่แล้วมันจะลื่นกว่าเหล็กกับเหล็ก
อืม
ที่จริงมีเนื้อเหล็กอยู่
แต่ทองเหลือง
ของไอ
อืม